วันนี้น้องมดขึ้นมาที่ร้านนะคะ ข้างๆร้านคาเฟ่นะคะหญ้าขึ้นรกมากๆแบบนี้ต้องจัดการแล้วค่ะ
แบบ
เพราะว่าน้องมดมีเครื่องตัดหญ้าของโอซุกะตัวนี้อยู่นะการตัดหญ้านะคะ
นะคะ
เป็นเรื่องง่ายเลยค่ะ ทางถนัดน้องมดเลย ตั้งแต่มีเครื่องตัดหญ้าโอซุกะตัวนี้แรงทนทานค่ะ
แข็ง
แล้วก็ใช้งานง่ายนะคะ สามารถตัดหญ้าพุ่มใหญ่ๆพุ่มเล็ก ๆ ได้หมดเลยค่ะจากที่ดูนะคะกอหญ้าก็จะมีความหนาค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีความสูงมากน้องมดจะบอกว่าเครื่องตัดหญ้าโอซุกะตัวนี้เอาอยู่ค่ะ
น้อง
เพราะว่าตัวน้องมดเองนะคะ
ค่ะ
ก็ใช้เครื่องตัดหญ้าตัวนี้มาปีกว่าแล้วค่ะ แข็งแรงทนทานและน้องมดใช้สินค้าของโอซุกะเกือบทุกตัวเลยนะคะ
ทัน
ชอบตรงที่ว่าแบตสามารถใช้ร่วมกับสินค้าทุกตัวของโอซุกะค่ะเดี๋ยวน้องมดจะให้ดูนะคะ
นี่เลย
กิ่งไม้ต้นใหญ่ๆนะคะ ก็สามารถตัดขาดได้อย่างง่ายดายเลยค่ะถ้าใครมีเครื่องตัดหญ้าโอซุกะตัวนี้นะคะ
ค่ะ
รับรองค่ะได้ใช้งานตลอดทั้งปีแน่นอนบ้านไหนที่มีสวนนะคะ
ยิ่ง
ต้องตัดหญ้าบ่อยๆ ใช้คุ้มแน่นอน การตัดหญ้าของน้องมดวันนี้นะคะ
ค่ะ
ไม่รู้สึกเหนื่อยเลยค่ะ เพราะว่าใบมีดคมค่ะตัดออกง่ายมากๆด้ามนะคะ
ส่วน
ก็สามารถปรับความสั้นยาวได้ตามความต้องการเลยค่ะ เป็นอลูมิเนียมนะคะ
ค่ะ
แข็งแรงสุดๆเลยค่ะ การตัดหญ้าข้างกำแพงคาเฟ่นะคะ
ค่ะ
ก็ใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว
สำหรับ
สาวๆ คนไหนนะคะ ที่คิดว่าตัวเองตัดหญ้ารกๆแบบนี้ไม่ได้นะคะน้องมดจะบอกว่าตัดได้แน่นอน ตัดได้สบายค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้น้องมดก็ใช้แบตตัวใหม่ของโอซุกะด้วยค่ะ ซึ่งมีความจุมากๆก่อนหน้านี้นะคะ
ก่อน
แบตก้อนนี้น้องมดก็ใช้กับเลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงค่ะ แล้วก็เอามาใส่ต่อกับเครื่องตัดหญ้าเดี๋ยวมาดูกันนะคะ หลังตัดเสร็จนะคะ ว่าจะเหลือแบตเยอะไหมตอนนี้ก็ทำการตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอนนี้
จะเห็นได้เลยค่ะ before after นะคะเตียนดูโล่งเลยค่ะ
ยา
สบายตาสุดๆ ใช้แค่เครื่องตัดหญ้าโอซุกะตัวนี้ตัวเดียวเลยค่ะ
สุด
อุ๊ยแบตยังเหลือเยอะเลยไหนยังไม่มีเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะคะ
บ้าน
ต้องตามแล้วค่ะ